สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มากินข้าวด้วยกันครับ เป็นเมนูแกงปลาย่าง แกงปลาย่างตัวใหญ่ๆ ไปกินด้วยกันเลยครับ วันนี้แกงปลาย่าง สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศครับ วันนี้มากินข้าวเที่ยงกันวันนี้ ข้าวเที่ยงมีอะไร มีส้มครับ ส้มสองลูก แอปเปิ้ล มาดูซิว่ากับข้าวเป็นอะไรวันนี้ น่ากินไหม มาดูพร้อมกันครับ เป็นอะไรข้างในครับ เป็นแกงปลาย่างครับ แกงปลาย่าง ใส่อะไรบ้างครับ แกงปลาย่างใส่กระชาย พริก มีหัวหอมครับ ปรุงด้วยน้ำปลาร้า ผงปรุงรส เกลือนิดหน่อยครับ ปลาตัวใหญ่ครับ เป็นปลาตัวใหญ่ครับ ผักก็มีครับ ผักกะหล่ำ ถั่วงอก ผักก็มีประโยชน์ครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้กินง่ายครับ มากินข้าวกันวันนี้ครับ กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ประโยชน์มากมี แซ่บๆ กินกันครับ แกงน้ำยาขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัว มาชิมดูว่าผ่านไหม โอเค ผ่านครับ แซ่บนัว บรรยากาศยามเที่ยงครับ ถั่วงอก มีประโยชน์ ถั่วฝักยาวก็มีประโยชน์ แกงปลาครับ ชีวิตในเมืองครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ วันนี้แกงปลาย่างแซ่บมากครับ กรอบนอกนุ่มใน สงสัยแมววันนี้ไม่มีอาหารกินแล้วแมววันนี้ สงสัยจะได้ให้ผักให้แมวมั้ง แมวชอบกินผักเหมือนกันครับ แมวกรุงเทพไม่ชอบกินผักบุ้งครับ ยากกว่ากิน แมวกรุงเทพ แซ่บนี้ แกงอยากแซ่บมากกว่านี้ ผักกะหล่ำ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับกินง่ายครับ มีกระชายหัว บางคนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ บางคนก็ซื้อไก่ทอด บางคนก็ซื้อส้มตำครับ แซ่บมาก แกงมันอยากแซ่บมากวันนี้นัว น้ำปลาร้านัววันนี้ แซ่บนัว ถั่วงอก อวบๆงาม เห็นไหม ชิ้นเบ้อเร่อครับ โอ้โหน่ากินมากวันนี้แซ่บๆนัวๆ ครับ ข้าวกล่องครับข้าวกล่องร้อนครับใส่กล่องมา ใส่กล่องมายังร้อนอยู่ ผักกรอบๆ ส้มตำก็ต้องกินวันหยุดครับส้มตำตำปลาร้า ตำปลาร้าตำ ปลา กินวันหยุดครับ กับข้าวผัดๆก็กินตอน เช้าๆครับ เป็นผัดเป็นทอดกินนะครับ ตอนเที่ยงกินปลาครับ โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ แซ่บนัวแซ่บ แซ่บนัวจริงๆอร่อย งาชิสโย อาจูมาชิโซโย อร่อยมากครับ แซ่บ หลายคนถามว่ามีขนมจีนไหม มีแต่ไม่ได้มาครับ แซ่บมาก แซ่บจริงๆ ถั่วกรอบๆ ชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ อื้อหือ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม